ครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม PetchShowOff เอ๊ะพูดอะไรต่อดีอยู่กับเกม Prototype ภาค 2 นะครับ อันนี้จะเป็นการถ่ายซ่อมนะ <laughs> คือผมใช้อะไรนะNVIDIA GeForce Experience ในการอัดคลิปนะครับแล้วทีนี้ถ้าท่านผู้ชมที่ดูผม stream อ่ะก็ผมก็จะบอกว่าผมจะมีหูฟังสำหรับ stream แล้วก็พอไม่ได้ stream อ่ะหรืออัดคลิปก็จะถอดหูฟังตัวนี้ออกมาใช้ลำโพงแทนนั่นเองนะก็มันทำให้ driver เสียงอ่ะมันสลับกันนะครับ เพราะว่าหูฟังที่ผมใช้อ่ะมันเป็น USB เนาะพอเราเสียบปุ๊บมันก็จะใช้การ์ดเสียงของ USB ละ driver หรือการ์ดเสียงของ USB ทำให้เวลาเราเข้าเกมหรือออกเกมแบบว่าเราเปลี่ยนบางทีอ่ะบางครั้งบางทีเราเข้าเกมหรือเราเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์รับฟังเสียงกระทันหันเงี้ยทำให้อุปกรณ์อ่ะมันเลือกผิดอัน คือตอนถ่ายวันนั้นอ่ะมันเป็นคลิปตอนถ่ายวันนั้นมันใช้ driver ของไมโครโฟนผิดอัน ผมพูดไปให้ตายมันก็ไม่ออกนะครับ <laughs> อ๋อคือแบบโอ๊ยคือจะบ้าตายมากเลยอ่ะคือผมเล่นจนอันนี้ออกตัวก่อนเลยว่าผมเล่นจนจบแล้วนะครับ ก็พอมาดูทีพี่เสียงไม่ออกเอ้าจริงเหรอ เพราะว่าบางอันเสียงมันก็ออกไงบางอันเสียงก็ไม่ออกโอ้โหแล้วถ่ายยาวด้วยก็โอ้โหตามนั้นเลยแต่ก็เอานะมาเอาเนื้อเรื่องแล้วก็ action ใช่ไหมไอ้นี่เต็มแล้ว 100% อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะเฮลิคอปเตอร์ป่ะต้องเฮลิคอปเตอร์ฮะอันนี้แต่จะปลดล็อกเมือง3นะโล่2 bio bomb 5เรียกฝูง Brawler 5 mutation อันนี้ผมขี้เกียจเล่นแล้วเอาจริงๆเพราะมีให้แล้วก็ผ่านละแล้วก็อ๋อ RadNet ก็คือทำ challenge ให้ครบนะครับผมได้ Fast Learner มา EXP EP มากขึ้น 25% โอเคนะแล้วนี่คืออันนี้ออกตัวก่อนเลยว่าเล่นจบแล้ว1รอบนะครับแล้วแบบเอ้าแล้วแบบแม่งย้อนกลับไม่ได้ก็ต้องเริ่มใหม่โอ้โหผมนี่แบบแม่งปั่นทั้งคืนโอ้เวรกรรมปั่นทั้งคืนเลยนะครับ Radnet เนี่ยใช่ไหม Radnet RAD Radnet ก็คือนี่ไอ้พวก challenge พวกเนี้ยเนี่ยกูคนเดียวที่เล่นเกมเนี้ยนะเราบอกแล้วเกมมันเก่านะครับก็เหรียญอะไรก็ได้เหรียญทองแดงเหรียญเงินเหรียญทองอะไรก็ได้นะครับเล่นให้มันครบๆเดี๋ยวก็จะปลดล็อกเองนะถ้าเราเล่นครบทุกอันเราจะปลดล็อก Mercer skin ด้วยนั่นเองโอเคก็รู้สึกว่าคลิปที่6จะเป็นภารกิจนี้นะครับลุย แม่งเอ้ย พี่ครับเสียงมึงมีไหนฮะอ๋อมีปัญหาเด็ดหน่อย Taking the Castle ยึดปราสาท ผู้บัญชาการ Blackwatch
James, Athena learned that Colonel Rooks is moving all of Dr.
กำลังมอง ดูไวรัส เจมส์อา ทิน่ารับรู้ ว่า
Koenig's old science team into the green zone.
พันเอกลุกจะเคลื่อนย้ายไปยังจะเคลื่อนย้ายด็
Good chance some of them are working for Mercer. If I could get to them, maybe I could find out what Mercer's up to.
อกเตอร์ไปยัง โซนปลอดภัย
My thoughts exactly. Colonel Rooks is holding a briefing right now about them and their new team lead, Dr.
สิ่งที่กำลังคิดอยู่คือ
Archer. Athena says she's Koenig's replacement.
พันเอกลุกกำลังจะมีการประชุมในไม่ช้านี้
In fact, he handpicked her.
แล้วอาทิน่าบอกว่า
And she's probably evolved too.
โคนิก
I'll be at that meeting.
ตัวแทน ของดรโคนิกเธอคนนั้นอาจจะเป็นพวกกลายพันธุ์อีกคนหนึ่งก็ได้นะ โอเค เปลี่ยนเป็นชุดนี้ ได้ไหม ไม่ได้ว่ะชุดนักวิทยาศาสตร์ มีการประท้วงนะครับว่าเมื่อไหร่จะลาออก ไม่ไงล่ะ แค่นั้นแหละ เข้าการ ประชุมครับผม
My company is heading up what's left of Dr. Koenig's team, which means your platoon has just become part of that detail.
งานของเรา จะไปจัดการต่อกับทีมของดรคลินิก
They report to Dr. Archer now?
You will request permission to speak before opening your mouth, shitstain.
พวกเขาไปรายงานต่อ มึงต้องขออนุญาตพูดก่อนเว้ยไอ้เวน
Thanks to recent breaches in security, you will be given only the information you need. All other intel will remain with Lieutenant Riley and myself.
ข้อมูลทุกอย่าง จะอยู่ที่ตัวผมกับ
Additionally, so neither of us has to spend time unfucking your screw-ups, Lieutenant Riley will be commanding this mission.
ร้อยเอกไลลี่ เอ้ย ร้อยตรีไลลี่ และเป็นพวกเราที่ให้คำสั่ง
Dismissed.
แปลไม่ทันน่ะโอ้ย
Ballista 4-4, first group of scientists in transit Site 1.
<laughs> เครียด
Pick up a transport to Site 2.
กู เครียด
Are sending orders now.
กูแปล ไม่ทัน
Roger that, Castle. We're Oscar Mike.
คือเราอ่านใช่ไหมเข้าใจแต่เราต้องมาประมวลคำพูดอีกนะ
James, what did you find out?
เจม
The scientists are already here.
รับรู้ อะไรมาบ้าง
They're being flown in from the YZ.
นัก วิทยาศาสตร์ประจำการแล้ว
I'm on my way to meet them. Maybe get a lead on this Dr. Archer.
แต่พวกมันกำลังจะออกจากที่
All right.
นี่
Good luck.
ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าไปเพื่อเจอตัวต่อตัวกับมันเลยโอเคขอให้โชคดีนะ นั่นแหละ ไปที่ R&D Research and วิจัยค้นคว้าเหรอ Research and Development เพื่อไปหยุดตัวแทนของดรโคนิก
Ballista 4-4, Koenig's first group has touched down at Site 1.
บาริต้า CC
What's your ETA?
หนึ่งกลุ่มนักวิทยาศาสตร์กลุ่ม แรก
Castle, this is 4-4.
ประจำการแล้วแคสเซิลนี่คือหน่วย
We are 5 mics out, over.
CC
Quit sitting on your throttle and move some ass. We've already lost too many of these guys.
เดี๋ยวเข้าเราเสียคนไปเยอะแล้วนะ ไม่ได้นะฮะมึง คือ ดูดิ สงสัยอะไรกัน ยังไม่ได้ แต่ ดึง แบบหลัง พลังแต่พลังที่ผมมีนี่คือ
Castle, we have an unknown hostile.
ค่า
Engage the hostile, 4-4. Maintain position and wait for Ballista 4-4.
อ้าว
Oh my God! Where's the helicopter? I gotta get out of here!
ไม่เป็นไร <laughs> แดก เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนกูอยากออกแล้ว แดก3 ตัวเพื่อรับรู้
Shit.
แผนการของเมอร์เซอร์
These guys don't know a damn thing about Mercer.
แม่งเอ้ยไอ้พวกนี้ไม่รู้จะ เกี่ยวกับ
They must not be involved.
เมอร์เซอร์เลยแต่ว่าพวก นี้มันไม่เกี่ยว
Gentek's reporting they've lost contact with Koenig's team. The fuck's going on?
เจนเทค สูญ เสียการติดต่อกับทีมนักวิทยาศาสตร์ของคนอีกแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่
Oh shit. It's gotta be Heller.
อย่าบอกนะว่าต้องเป็นไอ้เฮลเลอร์น่ะ
Site 1 is compromised. I don't know how he knew it, but it was Heller.
ไม่รู้นะว่ามันรู้ได้ไง
Heller cannot get to Site 2. Do not fuck this up, Lieutenant.
จะให้เฮลเลอร์เข้าไปยังเขตที่2ไม่ได้อย่าพลาดเชียวล่ะร้อยตรี
I'm already on it, sir. Let's roll!
ไปเลย super soldier ว่ะ
Father, this little bitch, Lieutenant Riley,
บาทหลวง ครับไอเวนชื่อว่า
he's second in command under Rooks, right?
ร้อยโทไล ลี่ดูเหมือนว่ามันจะเป็น
If I were to take his place,
คนที่รับคำ สั่งจากลูกโดยตรง
bet I could get a whole lot of useful information.
ดูเหมือนว่าผมจะได้ข้อมูลที่มีประโยชน์ จากเขาจำนวน
You do what you need to do.
มากเลยนะ
Mako 1, this is Castle.
ทำในสิ่งที่จำเป็นเถอะ
Change of mission. James Heller is in the grid.
มาโก้วัน นี่คือแคสเซิลเปลี่ยน ภารกิจ
Set up a full zone perimeter and report all sightings. I want this cocksucker in a fucking body bag.
ขอให้ ทุกคนล้อมจับจัดการกับเจมส์เฮลเลอร์กูต้องการให้มันมาอยู่ในถุงใส่ศพเอามันเดือด
Mako 1-2, give me an update.
เดือดแล้ว
Still no confirmation on Heller, sir.
นี่ไงแล้ว ว่าไงล่ะนาย นี่ไงแล้วนี่ไงแล้ว
The hell is he doing? Oh, shit! He just whipped a gat off a gun!
Where you at, soldier boy? You gonna make me break all your toys?
อยู่ไหน จ๊ะ
Or you gonna come out and play?
อยู่ไหนจ๊ะพี่ทหาร จะให้กูทำลายของเล่นมึงหมดทุกชิ้นเลยใช่ไหม
Is off grid.
โอ้เรา
3-1, keep your heads on a swivel. Red Crown, this is Castle.
แต่ผมก็จะใช้
We have contact with Heller.
ปกอันเดิมนะ
Requesting air support. Over.
ขอการสนับสนุนเปลี่ยน
Castle, this is Red Crown. Ballista 2 is Oscar Mike to your position. Over.
ชิบหายละ ใช้ยานแต่ภารกิจเหมือนเดิมนะใช้ยานเกาะเพื่อ ทำลายยานเกาะโดยใช้ยานพาหนะของพวกมันเอง
This is Hammerhead 3-1. We've got a hostile here.
Red Crown, this is Castle. Requesting update on ETA of air support.
โดนเปล่า ใช่ป่ะ
Castle, this is Ballista 2-1. Tango's hijacked one of our vehicles.
Take him out, 2-1.
Attempting.
ไปเร็วไปเร็ว
Over.
อยู่ไหนอยู่ไหนนี่อยู่นี่เองยิง เรา แตกไม่ใช่
Come on! Where are you?
อยู่ไหนแกอยู่ไหนพ่อหนุ่มทหาร
Tango primary
โอเคตอนนี้เราต้องตามหา
3-1.
ร้อยตรีไลลี่นะครับ
Ballista 2-1, engage. Do not lose visual on him. Red Crown, this is Castle.
แม่งยังพูดอยู่เลย
Request additional air support ASAP.
ยังพูดอยู่เลยอะแปลว่า ยังอยู่
Everything you got.
Castle, this is Red Crown.
อ๋อภารกิจสำเร็จแล้วนี่
Confirming.
มาผมอยากทำแบบนี้
Ballista 2-3 is Oscar Mike.
ผมอยากได้อาวุธครับ
Over.
กูอยากแบก minigun แบบพี่แซมเครียด โอ้โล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 
All right, there you are.
เอ้ยใช่ละใช่ละ
Not so tough now, are you, Riley?
ปากไม่ดีเหมือนเมื่อกี้แล้วนี่ไหลเลย
Where's your sedatives and your plate glass window, huh? Where's your closet full of zombies now?
อ้าว ตายซะงั้น
Father,
ไอ้ห่า
this little bitch, Lieutenant Riley, he's second in command under Rooks, right? If I were to take his place,
ขอโทษขอโทษขอโทษ
bet I could get a whole lot of useful information.
แม่ คือจะยิงคือผม จะยิงไอ้นั่น
You do what you need to do.
ไม่ได้จะยิงมันแล้วมันก็
Mako 1, this is Castle.
รับกระสุนเยอะเกิน
Change of mission. James Heller is in the grid. Set up a full zone perimeter and report all sightings.
เจ เพลเลอร์ อยู่ในย่านแถวๆนี้แหละ
I want this cocksucker in a fucking body bag.
กูต้องการให้มันมาอยู่ในถุงใส่ศพ กูจะไม่หยุด
Come out, come out, little man.
ถูก
Castle, we've got a hostile. Request reinforcements.
เนี่ยไม่ใช่
Hold your position. My unit is Oscar Mike, ETA 4 mics.
โฟไมน่าจะแบบสี่ น่าจะใช้คำน่าจะใช้แทนคำว่า minute หรือเปล่าไมมิด หน่วยของฉันกำลังจะไปถึงในอีก4 นาที โอเค เราต้องยิงมันครับแล้วเราจะรู้ว่าใช่หรือเปล่ายิง
Castle, this is Mako 1-2. Castle, this is Hammerhead 3-1. We've got a hostile here.
ไม่ใช่
Red Crown, this is Castle.
ชื่อ soldier ไม่ใช่
Requesting update on ETA of air support.
ทหารลูกทหารนายหนึ่ง ฮึช ยิง
Castle, this is Hammerhead 3-2. We have contact.
ไม่ใช่ว่ะ
Now engaging.
สองตัวตรงนู้นต้องเป็นสองตัวตรงนู้น
To engage at Hammerhead 3-2's location.
วิธีหานะ ให้ดูชื่อให้ดูปฏิกิริยาตอนที่เรา ทำการโจมตี นี่ใต้สะพานเปล่า
Motherfucker!
นี่ไง
All units, focus fire on Tango Primary!
ไอ้ระยำซ้ำแม่ทุกหน่วย เรียบร้อ ย
Where you at, soldier boy? You gonna make me break all your toys? Or you gonna come out and play?
Castle, this is Hammerhead 3-1. Mako 1-2 is off-grid.
อยู่นี่ป่ะ
Possible casualties. Over. Fuck. 3-1, keep your heads on a swivel.
อ้าว เวน
Red Crown, this is Castle. We have contact with Heller. Requesting air support. Over.
เอ้าอยู่ไหน อะ
Castle, this is Red Crown. Ballista 2 is Oscar Mike to your position.
เอาอะไร วะ
Over.
เฮ้ย มันก็ขึ้นชื่อนี้ไม่ใช่เหรออะไรวะ เอามินิกันมา เยอะ
All right, there you are. Not so tough now, are you, Riley? Where's your sedatives and your plate glass window, huh? Where's your closet full of zombies now?
Jesus Christ! Somebody kill this psycho! You fucking freak! Rooks is gonna kill you!
ไอ้เชี่ยเวนเอ้ยลุกจะฆ่ามึง
Not if he thinks I'm you.
มันไม่ฆ่าฉันถ้าคิดว่าฉันเป็นนายหรอกใส่ซอกดัดคอ ดูความทรงจำ ไม่คิดว่ามันจะตายนะ
Riley, turn up any intel on Koenig's location?
ไลเล่ ได้ข้อมูลเรื่อง พิกัดของล็อกคอนิกยัง
I'm afraid not, sir.
ผมเกรงว่า ยังไม่มีครับท่าน
He has full access to all of Gentek's white light stores, and a couple of times he deliberately concealed what he was doing.
นายได้รับการเข้าถึง ที่อยู่ของ ยารักษาไว้ไลท์
Makes me question him and his crew.
ทำให้ฉันตั้งข้อสงสัยกับเขาและคนของเขาซะ ก็ว่าหาเรื่องให้มันนั่นแหละ เพราะว่าทางแบ็คทาง ลุกเป็นใครนะครับลุกก็เป็นผู้บัญชาการ ของแบ็กวอตผู้บัญชาการสูงสุดของสาขานิวยอร์กนะครับ มันก็มีที่เดียวเปล่าวะ วู้อุ้ยเหี้ยเอ้ย กดไม่ทัน หัวร้อน ความร้อนนี่มาเต็ม นี่กูต้องมาถ่ายแก้ เย้ จบภารกิจในฐานมึงเลยไงล่ะ
Castle, this is Checkmate.
Castle นี่ Checkmate มึงอยู่ไหนวะ
Where the fuck are you? Time to test my acting skills.
ต้องทดสอบ
Copy. This is Riley. I mean,
วิชาฝีมือการแสดง
Castle.
แล้วนี่คือ
Sorry, got a little crazy for a moment.
ไลลี่เป็น Castle ครับ
No shit.
โทษดีครับมีปัญหานิดหน่อย
Get your ass to a secure location and call me back.
ไม่ได้ล้อเล่น ใช่ไหมเนี่ย
Dr.
รีบกลับมายังพื้นที่ปลอดภัยและติดต่อฉัน
Archer is missing.
กลับมาเร็ว
Roger that.
เกี่ยวกับดร.อาเชอร์น่ะ Taking the castle ยึดปราสาทลุกก็คือป้อมใช่ไหม เวล20นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปเอ้าทำไมเวล14 15วะนั่นแหละผมออกตัวแล้วนะว่า Finisher Vision คน Reduce Finisher สามารถทำลายยานเกาะได้เลย
Father, Dr. Archer's missing.
บัตรหลวงครับดร.อาเชอร์หายตัวไปแล้วก็
Blackwatch has no idea where she is,
แบ็กวันไม่รู้ว่าตัวเธอนั้นอยู่ ไหน
but she was working on that white light cure.
แต่ ว่าเธอคนนี้กำลังทำงานเกี่ยวกับยารักษาไว้ไลท์
Madre de Dios. We have to find her.
แม่เจ้า เราต้องรีบตามหาเธอ
<laughs> Wouldn't worry about it.
แล้ว ไม่ ต้องห่วงไปครับ
Now that I got Riley's identity,
ตอนนี้ ผมยึดตัวไลลี่มาแล้ว
Rooks will tell me anything I want to know.
ลูกจะต้องบอกผมในสิ่งที่ผมอยากจะรู้อย่างแน่นอนA Maze of Blood วงเขาวงกตที่ชุ่มไปด้วยเลือด เลย เนี่ยพอเราอัพเต็มปุ๊บการสัญจรไปไหนมาไหนเราก็ง่ายขึ้นนะครับ ก็ต้องปลดล็อก mutation อะไรพวกนี้ด้วยนะ แต่ถ้าใครไม่ถูกใจก็ซื้อมาเล่นเองนะผมไอ้ บ๊บ งงเลย พอรูปหล่อจะลงจอดแล้ว
Rooks here.
Can you send me Dr.
ลูกพูดอยู่
Archer's last known location?
ขอ พิกัดล่าสุดของดร.อาเชอร์ได้
Archer's gone.
ไหมดร.อาเชอร์
She and her team disappeared after Heller killed Koenig's people.
หายไปแล้ว ทีมงานของเธอก็หายไปด้วยหลังจากที่
Last member of Archer's team to go dark was a Dr.
เฮลเลอร์ฆ่า คนของโคนิกไป
Gutierrez. I'll send you his last known coordinates.
เธอหายไปพร้อมกับดร.กูเรียสเดี๋ยวจะส่งพิกัดล่าสุดให้แล้วกัน
Roger that.
แบ็ค โครงการ White Light ของ Gentek ถูกดร.อาร์เชอร์แทรกแซงเราต้องไปรับรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตามหาดร.
James, where are you?
โกเทเลส เจมส์นายอยู่ไหนอะ
Looking for someone named Dr. Gutierrez.
ตามหาใคร บางคนที่ชื่อว่าดร.โกเทเลสอ่ะ
He used to work for Archer.
เขาเคยทำงาน
If I can find him, I can find Archer.
กับดร. อาร์เชอร์ ถ้าฉันตามหามันได้แล้วก็
Maybe get to the bottom of this White Light project.
ต้องเข้าถึงตัวอาร์เชอร์ได้อย่างแน่นอน แล้วจะต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้
Sit on it well.
White Light นี่ มันคืออะไรกันแน่
Watch your back, James. Mercer is still out there.
ระวังด้วย นะเจมส์
I don't think he'll take chances here messing with his plans.
เมอร์ เซอร์อยู่แถวๆนั้น ฉันว่ามันไม่ปล่อยให้นายยุ่มย่ามกับแผนการของเขาได้ตามใจหรอก
I'm not afraid of him.
ก็ บาทหลวงก็พยายามเตือนว่าข้างในมันอันตรายนั่นแหละนะโอเค ผมถ่ายซ่อมประมาณ2คลิปเลยมั้ง3คลิป3คลิป คลิปสุดท้ายด้วยคลิปที่ตีเมอร์เซอร์ด้วยโอ้โห ปวดหัวเลย ชิบหายละ ทำไงดีวะ แล้วก็ คือพลังเนี่ยเลเวล5แล้วแต่ผมยังไม่ใช้ตามในเรื่องโบ๊ะ ทำอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยมึงเป็นไงวะเฮ้ย แล้วมันก็หนีไป มีอะไรอะเย้ย เย็ดแค่ โอ้ม โอ้โหให้ดูน้ำ
Now that right there, that is the shit.
แดง เน้นๆ เย็ดแค่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
Shit, where'd he go?
ผมยังอยากรู้เลยทำไมเสื้อมันยับยับ
Damn, that fucker just did that to distract me.
แม่งเอ้ยหายไปแล้ววะ ไอหานี่มันใช้
James, did you find Gutierrez?
Maybe. I'm chasing another of Mercer's henchmen.
เฮ้ยนั่นเจอละ
Call you back.
ไอ้นั่นมันใช้ระเบิดเพื่อตบตาฉัน ฉันจะต้องตามหามันอยู่นี่ เฮ้ย จับมันเลย
Too slow!
ช้าไป ยะใส่แว่นด้วย โอ๊ยไอสัตว์โอ้ย มึงห้าวจัดห้าวตีนโอ๊ย เฮ้ยอะไรวะ ลบ เจียวและดัดหลัง เบเบ มีดอัพเต็มก็จะเป็นแบบเนี้ยครับแบบสวย ถ้าอัพไม่เต็มคืออาวุธแม่งไม่สวยเฮ้ย
I'm not gonna make this
tentacle ไอ้ห่าเอ้ยหนีไอ้ กระจอก
Get your ass back here!
อย่าหนี วู้ เหมือนเดิมครับใช้สูตรเดิม สูตรโดดและคลิกซ้าย
Wait, stop! I'll make it worth your while!
หยุดก่อน ลบ ดัดขานี่ไงเรา พับผ้า อ้าวล่วง เนี่ยกูเอาหมัดกูใช้หมัดล้วนๆเลยก็ยังได้เนี่ย
Okay.
โอ เค
Now you know to take every possible precaution for this one, right?
ต้องระวังตัวทุกฝีก้าว
Koenig and Dr.
เฮลเลอร์
Archer, and you know where it's going.
นี่ คือสาร
You think I'm going to take a chance on disappointing Alex Mercer?
ของโคนิกแล้วก็ด็อกเตอร์อาร์
Good.
เชอร์
Deliver this to Base Adams.
คุณ แน่ใจแล้วว่าจะทำให้ด็อกคุณเมอร์เซอร์ผิดหวังน่ะ
Don't waste any time.
มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแล้วครับ เอ้ยระเบิด อันนี้ก็เป็นคนส่งสารของอเล็กเมอร์เซอร์
Was that him?
No,
ใช่มัน หรือเปล่า
but he was taking a message from Dr.
ไม่ใช่ครับ แต่เป็น คนส่งสาร
Archer to someone at Base Adams.
จากดรอาร์เชอร์ถึง กับใครบางคนที่ฐานอดัม
Going to see if that someone is Gutierrez.
ผมจะต้องไปตามหาที่ฐานนั่น แล้วคิดว่ามันใช่กูเทียเรสหรือเปล่านะ โอเค เป็นแค่เด็กส่งสาร แน่ใจเลยว่ากล้าทำให้อเล็กเมอร์เซอร์ผิดหวังอ่ะ ใครจะไปกล้าเราไม่ เนี่ยมีการแทรกแซงโครงการยารักษาวะ กด Q เพื่อออกล่า อยู่ในฐาน นั่นเอง
So that's where Archer's pen pal is hiding.
ไออาร์ เชอร์มันอยู่นั่นนั่นเอง
Gotta draw him out somehow.
จะต้องล่อมันออกมาไม่ว่า
An exploding soldier should do the trick.
ทางใดก็ทางหนึ่ง ทำให้ทหารระเบิดก็น่าจะใช้งานได้อยู่นะ
All right,
ไอเทค
this ain't gonna work if they see me.
นิคนี้โคตรจะ ยังไงมีประโยชน์สุดๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างขัดต่อหลักเกมนิดนึงนะ คือเราเดินไปกอดใครก็ได้ กด E แล้วกด X เดินหันหลังให้ระเบิดแบบหล่อๆ อุ้ม
Holy Jesus, what the hell was that?
เย็ดแค่เกิดอะไรขึ้นวะน่ะ
James Heller! You'll never find Dr.
เจมส์เฮ ลเลอร์
Archer.
มึงหาอาร์ เชอร์ไม่เจอแน่
That search ends here.
การค้นคว้าของมึงจบลงที่นี่ แล้ว
Red Crown, this is Red 61.
แรดข้าวนี่คือหน่วยแรตเทอร์ 61มีพวกติดเชื้ออยู่ในฐานทัพอดัมด้วย
I have an infected hostile at Base Adams.
ระเบิด โดนเปล่าโดนภารกิจ สำเร็จ
You'll get name, rank, and serial number.
อ้าวอะไร วะ
Nothing else.
ทีเดียวได้เลยมึงตาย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 ซะ ดูดความทรงจำ
Dr.
ดร.
Gutierrez, you're sure this effect will propagate?
กูเทเรส ได้
Even a small sample introduced into a larger specimen will facilitate the conversion.
คิดว่ามันแน่คุณแน่ใจว่ามันจะได้ผล แค่เล็ก น้อยมันก็เกิด
Archer simply needs the exact process.
ผลที่กระทบกว้างใหญ่ แต่มัน ต้องมีการดำเนินการเกิดขึ้น
It'll really do this thing. What you described, rest assured,
มันจะทำงานได้ เหมือนสิ่งที่คุณอธิบายมาหรือเปล่า
as soon as he makes the connection, Mercer will control every last drop of white light in existence,
วางใจได้เลย ผมจะทำให้แน่ใจว่า ทุกหยดขอ
right down to the molecular level.
ง White Light นั้นจะอยู่ในการควบคุมของคุณครับเมอร์เซอร์ และในระดับโมเลกุลเลยทีเดียว
Okay, fuck this wild goose chase. I'm finding Gutierrez, and I'm gonna ask real nice what Mercer's doing with all this white light.
แม่เจ้า กูจะไปตามหาดร.กูเทเลสแล้วกูก็จะถามดร.
Father,
เมอร์เซอร์ดีเลย ว่า
I'll have Gutierrez in a moment.
บาทหลวง
Be quick, James. If he's on the White Light Project, he'll probably be defended.
ครับผมได้อยู่ ของกูเทเลสเร็วเข้าเจม เขาอยู่ที่ อ๋ออยู่นี้อยู่ข้างหน้านี้ โครงการ White Light <coughs> เอ้า แม่งเปลี่ยนร่างร้อนนี่หว่า มาแล้ว
Ah, Jimmy Heller.
จิม มี่เฮลเลอร์คุ้ง
I've heard so much about you. I wondered if I'd get the pleasure.
ฉันได้ข่าว นายมาเยอะเลยนะ
Yeah, that's great.
เดี๋ยวจะสู้
Tell me where Archer is right fucking now.
เดี๋ยวจะซ้อมให้ เป็นเกียรติแล้วกัน ช่วยบอกหน่อยสิ ว่าอาร์เชอร์อยู่
Not even if you asked politely.
ไหนน่ะ เฮ้ยไม่คิดเลยว่าจะถามแบบสุภาพแบบนี้นะ โอ้โอ้ โอ้โอ้โห อ่านหาไม่ตาย
Oh, poor, poor Heller.
จ้วง
You think you can stop me?
เย้
Try it.
ฮ่า
Oh, well, I didn't like him anyway.
ทีเดียว ทีเดียว โคตรโคตรแรง ไอคลิปเก่านี่แบบแม่งกระตึงหนึ่ง อันนี้อัพเต็มแล้วไง
Dr. Archer, has your team accomplished their goal?
ดร. อาร์เชอร์ ทีมของคุณทำเป้าหมายสำเร็จลุล่วงหรือ ยัง
Implementation is 98% complete, Dr. Mercer. Virtually every existing store of white light has been treated.
98% สำเร็จสมบูรณ์แล้ว ครับดร. เมอร์เซอร์
Not good enough.
ยังไม่ดีพอ
I want all of it.
You
ฉันต้องการ 100% จะ
want me to go back?
ให้ฉันกลับไปเหรอแต่มันเสี่ยงมากเลยนะ
Sir, the risk of exposure is...
ที่จะถูกเปิดโปง
The risk if you don't go back will be far greater.
ความเสี่ยงที่ เธอไม่กลับไป มันจะมากกว่านี้อีกรับทราบค่ะ
Yes, sir.
เราต้องไปตามเราต้องไปลวงข้อมูลมาให้ได้ว่าเมอร์เซอร์จะทำอะไรกับไวรัสเอ้ยยารักษาไวรัส เรียบร้อยแล้วภารกิจสำเร็จ เขาวงกตที่ชุ่มไปด้วยเลือด อ้าวบังคับคุย วิดีโอคอลแป๊บ
Father, still no idea where Archer is,
บาทหลวงครับผมยังไม่รู้ ว่าดร.
but this white light thing
อาร์ เชอร์อยู่ไหนอ่ะแต่ว่า ไอ้ White Light เนี่
sounds like Mercer has fucked with all of it.
ยมันดูเหมือนว่า
My God.
เมอร์เซอร์จะ ยุ่มย่ำ
If we find Archer,
ยุ่งเกี่ยว แทรกแซง มัน
maybe we can do something about it.
พระเจ้าช่วย
I'll tell Athena to keep looking.
ถ้าเจอดร. อาร์เชอ ร์ก็คงจะรู้อะไรบางอย่างเดี๋ยวจะแจ้ง
I'll go back to Rook's.
อาทีน่าให้
She's bound to turn up.
ผมจะกลับไปหา ผมจะกลับไปหาอะไรนะ พันเอกลุกเพื่อรอดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นต่อไป โอเคครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามแล้วก็ติดตามแล้วก็รับชมนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนี้ต้องขออภัยด้วยที่อาจจะล่าช้านิดนึงพอดีนั่นแหละ <laughs> โอ้ยใคร มันมีเนี่ยเหลืออีก2คลิปนะฮะก็คุณก็ได้รับรู้กันตอนนี้แหละว่าอาจจะเป็น spoil นิดหน่อยนะไม่เป็นไรหรอก แค่มาบอกว่านี้เรารีบแก้ไขอย่างเร็วที่สุดแล้วนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วสวัสดีครับ